बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोरससे।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
सत्पतिम्। बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมภายในบริเวณรายรอบมหาวิทยาลัย nalanda นั่นก็คืออนุสรณ์สถานพระถังซัมจั๋ง
भवतु ते जयमङ्गलानि।
เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง มุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกที่นี่ก็คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้ผ่านโปรแกรม Google Earth ที่นี่ก็คืออนุสรณ์สถานของพระถังซัมจั๋งหรือพระอาจารย์เสวียนจ้างในภาษาจีนกลางหรือพระอาจารย์เฮี้ยนจังในภาษาแต้จิ๋วท่านมีความสำคัญอย่างไรทำไมถึงมีการก่อสร้างณสถานที่แห่งนี้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกัน
तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
อนุสรณ์สถานพระถังซัมจั๋งนั้นอยู่ห่างจากโบราณสถานมหาวิทยาลัย nalanda เดิม หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จำง่ายๆก็คือกิโลครึ่ง มีพื้นที่อยู่ ห้าสิบสอง เอเคอร์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไร่เศษๆได้ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อย หรือ คศหนึ่งเก้าห้าเจ็ด โดยทางรัฐบาลจีนได้มอบ อัฐิธาตุของพระถังซัมจั๋ง ส่วนหนึ่งนำมาประดิษฐานไว้ที่นี่ด้วย ในวันที่เราไปนั้นอากาศก็เย็นสบาย เนื่องจากเป็นตอนเช้า ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี้ก็จะมียามซึ่งแต่งชุดสีเทาๆออกไปทางน้ำเงินนั้นผงกหน้าให้สัญญาณ โดยมีอุบาสกสุเรศอุปาศักดิ์แล้วก็ท่านอาจารย์ศรีสุขเฉลิมคุณจากสปป.ลาวก็มาด้วยในคราวครั้งนี้ ถนนหนทางก็มีการปรับปรุงพัฒนาใหม่สวยงามมีฟุตบาทปูด้วยตัวหนอนอย่างดีเลยทีเดียว กำแพงทางด้านซ้ายนี่แหละก็คือ อนุสรณ์สถานพระถังซัมจั๋งที่จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมในวันนี้ ก็อยู่ห่างจากนาลันทาไม่ไกลก็คือกิโลเมตรกว่าๆแต่ว่าไม่มีรถโดยสารมาเราจะต้องเหมารถตุ๊กๆสามล้อหรือนั่งรถอะไรก็ได้ที่มีรถเช่าเข้ามาที่นี่ ป้ายตรงนี้เขียนว่า Xuan Zang Memorial ข้างบนเป็นภาษาฮินดีข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษ พื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ทางรัฐบาลพิหารได้จัดสรรพื้นที่เพื่อสร้างเป็นอนุสรณ์สถานพระถังซัมจั๋ง หลังจากนั้นเราก็เดินทางเข้าสู่ประตูทางเข้าที่ทำเป็นลักษณะแบบจีนทั้งหมด หลังจากเดินทางเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ธรรมดาว่าการเข้าชมนี้จะต้องมีค่าตั๋ว ก็ได้อาศัยอุบาสกสุเรศเป็นผู้ประสานงานก็เลยได้เข้าฟรี สำหรับชาวต่างชาติก็หลายบาทอยู่เหมือนกัน จุดที่ทุกท่านเห็นจุดแรกเนี่ยก็คือเป็นรูปปั้นทำจากทองสำริดของพระอาจารย์เสวียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋งนั่นเอง หล่อที่เมืองจีนแล้วนำมาประดิษฐานไว้ที่นี่ พระถังซัมจั๋งมีความสำคัญอย่างไร ทำไมรัฐบาลจีนและรัฐบาลอินเดียจึงได้มีดำริในการจัดสร้างอนุสรณ์สถานไว้ ก็เนื่องจากว่าพระเถระท่านนี้มีคุณูปการอันใหญ่หลวงต่อพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระหว่างจีนและอินเดียในยุคอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นผู้เชื่อมความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน ระหว่างสองมหาอำนาจที่มีพรมแดนติดกันให้มีความสัมพันธ์สนิทชิดเชื้อโดยผ่านทางพระพุทธศาสนา จึงเห็นควรให้มีการสร้างอนุสรณ์สถานขึ้นณที่นี่ อนุสรณ์สถานแห่งนี้ได้ทำพิธีเปิดในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อย หรือปีคศหนึ่งเก้าห้าเจ็ด อันเป็นช่วงเวลาแห่งการฉลองพุทธชยันตี ในงานนั้นก็ประกอบด้วยนายโจเออไหลนายกรัฐมนตรีของจีนยุคนั้น และองค์ดาไลลามะและปันเชนลามะ ซึ่งเป็นผู้นำของทิเบต ก็ได้รับเชิญให้มาร่วมกับนายกรัฐมนตรีโจเอินไหล ในคราวเดินทางมาร่วมฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษในประเทศอินเดียด้วย ส่วนฝ่ายอินเดียนั้นก็มีนายศรีชวาหาลาลานเนรู อดีตนายกรัฐมนตรีของอินเดียท่านแรกหลวงพ่อจักดิสกัสสปะพระสังฆานายกของอินเดียและรัฐบาลพิหารร่วมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับในคราวครั้งนั้นเพื่อทำการเปิดอนุสรณ์สถานพระถังซัมจั๋งอย่างเป็นทางการ พระถังซัมจั๋งมีนามเดิมว่าฮุยหรือเฉินฮุยเมื่อบวชแล้วได้รับสมณฉายาว่าเสวียนจั้งบางครั้งก็เรียกว่าเฮี้ยนจังตามสำเนียงแต้จิ๋ว คำว่าถังซัมจั๋งนั้นแปลว่าพระไตรปิฎกแห่งราชวงศ์ถัง ท่านเกิดเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หรือค.ศ. หกร้อยสอง ที่เมืองเฉินหลิว มณฑลเหอหนานประเทศจีนบิดามีนามว่าเฉินหุยมารดาไม่ปรากฏชื่อมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสี่คนพี่ชายสองคนพี่สาวหนึ่งคนส่วนตัวท่านนั้นเป็นคนเล็กสุดนามสกุลแซ่เฉิน แต่บางฉบับก็บอกว่านามสกุลแซ่ตั้งเหมือนกันเมื่อท่านอายุได้สิบปีก็ได้ไปอาศัยกับพี่ชายคนที่สองผู้มีนามว่าเฉินสู้ ซึ่งได้ไปบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดจิ้งถูหรือวัดสุขาวดีเมืองลั่วหยางโดยอาศัยเป็นลูกศิษย์วัดอยู่สามปีต่อมาสมัยพระจักรพรรดิสุยเหวินตี้แห่งราชวงศ์สุยการบวชพระหรือเณรนั้นจะต้องได้รับอนุญาตจากทางการเสียก่อนเนื่องจากมีผู้แอบบวชเป็นจำนวนมากหลบหนีการจ่ายภาษีและการเป็นทหารการบวชแต่ละครั้งจึงต้องได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการเจิ้งซั่งกัวซึ่งเป็นข้าหลวง ได้เห็นรูปร่างหน้าตาของเฉินฮุยที่ไปยืนอยู่ตรงบริเวณสถานที่ขอบวชก็เลยถามว่าอยากบวชหรือเฉินฮุยจึงได้ตอบว่าอยากบวชเหมือนกันข้าหลวงจึงถามไปว่าทำไมอยากบวชเฉินฮุยจึงได้บอกว่าอยากบวชเพื่อสืบทอดอายุพระศาสนาและเผยแผ่พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แผ่ไพศาลท่านข้าหลวงทึ่งกับคำพูดของเด็กสิบสามปีอีกทั้งเห็นโงเห้งลักษณะท่าทางดีหน้าตาดีพูดจาฉะฉานมีอุดมการณ์จึงขอพระราชทานอนุญาตให้บวชเป็นกรณีพิเศษหลังจากบวชก็ได้ศึกษากับครูบาอาจารย์หลายท่านจนครบอายุ ยี่สิบ ปีก็ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่นครเฉินตูหรือเฉิงตูจากนั้นเฉินฮุยก็ได้เปลี่ยนเป็นเสวียนจ้างซึ่งเป็นฉายาทางพระได้แสวงหาครูบาอาจารย์เพื่อศึกษาพระธรรมหลายท่านคือ หนึ่ง พระธรรมอาจารย์จิ้งฮุย ที่เมืองลั่วหยางได้ศึกษาเกี่ยวกับมหาปรินิพพานสูตร สอง พระธรรมจารย์หุยเหยียนที่เมืองลั่วหยางเกี่ยวกับมหายานสัมปริครหศาสตร์ สาม พระธรรมจารย์กี้เซียมเมืองเส้งโตเกี่ยวกับพระอภิธรรมศาสตร์และมหายานสัมปริครหศาสตร์ สี่ พระธรรมจารย์งัก เมืองเส้งโตเกี่ยวกับสัตยสิทธิวยากรศาสตร์และโกศศาสตร์ ห้า พระธรรมจารย์หุยซิวเมืองเซี่ยงโจว เกี่ยวกับคัมภีร์สังยุตตะหฤทัยศาสตร์ หก พระธรรมจารย์คงที่เมืองเสฉวน เกี่ยวกับคัมภีร์มหายาน เจ็ด พระธรรมจารย์จิ่งเมืองเสฉวน เกี่ยวกับคัมภีร์มหายาน แปด พระธรรมจารย์เต้าเซินเมืองเจ้าโจ เกี่ยวกับคัมภีร์โกศศาสตร์ เก้า พระธรรมจารย์ฝ่าฉางเมืองฉางอันหรือซีอานเกี่ยวกับหลักธรรมฝ่ายหินยานและมหายาน สิบ พระธรรมจารย์เซิ่งเปี้ยนเมืองฉางอันหรือซีอานเกี่ยวกับหลักธรรมฝ่ายหินยานและมหายานเช่นกัน จากการได้ศึกษาคัมภีร์ต่างๆเป็นจำนวนมากทำให้ท่านเกิดความคับข้องใจว่าแม้จะเป็นคัมภีร์เดียวกันแต่ถ้าผู้แปลต่างกันสำนวนก็ไม่เหมือนกันเนื้อหาก็ค่อนข้างแตกต่างหลักธรรมจำนวนมากก็ยังขาดเขินอยู่จึงมีดำริที่อยากจะเดินทางไปประเทศอินเดียเพื่อนำหลักธรรมคำสอนทางด้านพุทธศาสนาที่เป็นต้นฉบับนำมาเผยแผ่จริงๆแต่การเดินทางในยุคนั้นก็ไม่ได้รับอนุญาตเนื่องจากเพิ่งมีการสถาปนาราชวงศ์ถังขึ้นมาใหม่ทางการนั้นปิดพรมแดนทุกพื้นที่ไม่อนุญาตให้คนเข้าออกท่านจึงต้องหลบหนีในการเดินทางท่านเดินทางในปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือค.ศ. หกร้อยยี่สิบเจ็ด ใช้เวลาเดินทางนานถึงสี่ปีจึงถึงนาลันทาสังฆารามในปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ พำนักศึกษาที่อารามนาลันทาหรือมหาวิทยาลัยนาลันทาและสถานที่อื่นๆอีกด้วยเมื่อว่างจากการศึกษาท่านก็ได้เดินทางรอบประเทศอินเดียเพื่อศึกษาเรื่องราวต่างๆบันทึกของท่านจึงมีความละเอียดมากกว่าพระสงฆ์จีนรูปอื่นๆที่ผ่านมาจนถึงพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด รวมเป็นเวลาสิบแปดปีที่อยู่อินเดียรวมทั้งเดินทางไปกลับท่านจึงได้เดินทางกลับสู่ประเทศจีน อินเดียในยุคที่ท่านเดินทางมานั้นพุทธศาสนากำลังรุ่งเรืองแต่ละเมืองก็จะมีสังฆารามทางพุทธศาสนากระจายอยู่ทุกพื้นที่บางวัดก็มีพระสงฆ์เป็นจำนวนร้อยจำนวนพันเฉพาะที่นาลันทานั้นมีจำนวนหมื่นเลยทีเดียวและท่านนั้นเป็นหนึ่งในสิบของคณาจารย์ของนาลันทาที่สำคัญที่ได้รับความไว้วางใจจากพระอาจารย์ศิลพัฒน์องค์อธิการบดีในสมัยที่ท่านอยู่นาลันทานั้นท่านจะถูกเรียกขานในนามภาษาสันสกฤตว่าพระอาจารย์โมกขเทวะหรือมหายานเทพ ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจเดินทางกลับสู่ประเทศจีนพร้อมกับคัมภีร์ห้าร้อยยี่สิบผูกหรือหกร้อยห้าสิบเจ็ดเล่ม รวมทั้งพระพุทธรูปและของมีค่าอีกจำนวนมิใช่น้อยเลยทีเดียว ท่านเดินทางกลับถึงฉางอันหรือซีอานพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หรือปีค.ศ.
หกร้อยสี่สิบห้า เมื่อถึงเมืองจีนแล้วพระจักรพรรดิถังไท่จงก็ได้สอบถามเส้นทางการเดินทางของท่าน ท่านเองจึงได้เล่าให้ฟังอย่างละเอียด พระจักรพรรดิทรงสนพระทัยเป็นอย่างมาก เพราะเรื่องที่ท่านเล่านั้นไม่ค่อยมีใครได้เห็น ไม่มีใครได้ไปมาก่อน มิใช่มีเฉพาะแต่เรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ การเมือง การปกครอง ภาษาศาสนา เผ่าพันธุ์ ตำนาน อาหาร การแต่งกาย ลักษณะชนชาติ ผลไม้ ดินฟ้าอากาศ รวมในบันทึกของท่านด้วย จึงขอให้ท่านได้บันทึกเรื่องราวไว้ท่านก็ได้ทำตามพระราชประสงค์ จึงได้ทำบันทึกนี้ให้องค์จักรพรรดิพิจารณา พระองค์ก็ได้เขียนคำนิยมหรือพระปรมาภิไธยด้วย บันทึกของท่านมีสองฉบับคือ ฉบับที่บันทึกโดยพระอาจารย์หุยหลีหรือหุยลิบ ซึ่งเป็นศิษย์ของท่านบันทึกตามเรื่องราวของท่านที่ได้บอกไว้ฉบับนี้มีแปลเป็นภาษาไทยโดยนายเคงเหลียนศรีบุญเรือง สองฉบับที่ท่านบันทึกเองแปลเป็นภาษาไทยโดยอาจารย์ซิวสุหลุน ภาควิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ท่านเดินทางมากกว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ผ่านภูเขาทะเลทรายทุ่งราบป่าทึบอากาศที่ร้อนจัดที่หนาวจัดและมีอันตรายรอบด้านที่พร้อมจะทำร้ายอยู่ตลอดเวลาทั้งโจรป่าไข้ป่าสัตว์ป่าหิมะถล่มทะเลทรายที่ร้อนระอุท่านมรณภาพในปีพศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดหรือปีคศหกร้อยหกสิบสี่รวมอายุทั้งสิ้นหกสิบสองปี ตัวท่านเองมีความโดดเด่นในตัวหลายประการคือ หนึ่ง เป็นผู้มีความทรงจำอันดีเยี่ยม แม้บันทึกนั้นท่านจะเขียนขึ้นหลังจากกลับจากอินเดียเป็นเวลาถึงสิบกว่าปี แต่ว่าท่านก็เขียนอย่างละเอียดเหมือนกับเพิ่งผ่านมาไม่นาน สอง เป็นนักนิรุตติศาสตร์ก็คือมีความชำนาญทั้งด้านภาษาจีน ภาษาสันสกฤต และภาษาท้องถิ่นของอินเดียอีกมิใช่น้อยเลยทีเดียว สาม เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงยามว่างจากการแปลพระไตรปิฎกท่านก็จะได้เทศนาสั่งสอนประชาชนทั้งที่เมืองฉางอาน ลั่วหยางและบริเวณใกล้เคียง สี่ เป็นนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ การเดินทางของท่านนั้นนับว่ามีน้อยคนที่ทำได้อย่างท่าน เพราะต้องเดินทางไกลด้วยเท้าและบนหลังม้ามากกว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ห้า เป็นนักแปลที่ยิ่งใหญ่ อดีตนั้นผู้แปลพุทธศาสนาเข้าสู่จีน แปลเป็นภาษาสันสกฤตก็อีกท่านหนึ่ง เป็นภาษาจีนก็อีกท่านหนึ่ง แต่ตัวท่านนั้นรู้ทั้งภาษาจีนและภาษาสันสกฤตในตัวคนเดียว จึงทำให้การแปลค่อนข้างง่าย หก เป็นผู้ก่อตั้งนิกายธรรมลักษณะ ซึ่งเป็นนิกายพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน แต่ว่านิกายนี้ต่อมาไม่นานผ่านไปประมาณ ห้าร้อย ปีก็ตกต่ำลง บันทึกของท่านนั้นมีบทสรุปที่น่าสนใจคือท่านเดินทางมากกว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ผ่านอาณาจักรต่างๆไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อาณาจักรหรือเมือง ระบุชื่อของพระสงฆ์อินเดียหลังสมัยพุทธกาลมากกว่า แปดสิบ องค์ ระบุชื่อสังฆารามในอินเดียมากกว่า สี่สิบเจ็ด แห่ง และยังได้ระบุรายละเอียดต่างๆค่อนข้างมาก ท่านศึกษากับพระสงฆ์อินเดียที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นหลายท่านคือ หนึ่ง พระโมกขคุปตะแห่งอารามเมืองคูจีหรือเมืองกูจะศึกษาปรัชญาหินยาน สอง พระธรรมสิงหะแห่งอารามในแคว้นคอนดุตหรือคุนดุตในอัฟกานิสถาน ท่านได้เรียนเกี่ยวกับปรัชญาหินยาน สาม พระยศสังฆปาโมกแห่งอารามชเยนทราในแคว้นแคชเมียร์หรือกัสมีสอนโกศศาสตร์นยายนุสารศาสตร์เหตุวิทยาและสัพทวิทยา สี่ พระปรัชญาพัฒน์แห่งอารามติโลทกะหรือเตลทกะใกล้มหาวิทยาลัย nalanda ศึกษาสัพทวิทยาและเหตุวิทยา ห้า พระวินีตประภาแห่งอารามโตสาสนแคว้นจีนาภุกติ สอนปัญจสกันทศาสตร์วิทยามาตราสิทธิตรีทศศาสตร์อภิธรรมประกรณศาสตร์นยายทวารตารกศาสตร์ หก พระจันทวรมันแห่งนครธนสังฆารามแคว้นชลันทรในอินเดียภาคเหนือได้สอนพระไตรปิฎกและคัมภีร์ประกรณ์ปาฐวิภาษา เจ็ด พระชัยคุปหรือพระชัยคุปตะแห่งอารามในแคว้นสรุคณะสอนพระไตรปิฎกและคัมภีร์วิภาษาของฝ่ายเสาตันตริกะ แปด พระมิตรเสนท่านเป็นพระเถระผู้เฒ่าวัย เก้าสิบ ปีแห่งอารามในแคว้นมติปุระ ได้สอนคัมภีร์ตัตวสันเทศศาสตร์ ญาณประสถานศาสตร์ของฝ่ายสรวาสติวาทิน เก้า พระวีรยเสนแห่งอารามภัทรวิหารแคว้นกัญญากุพชะสอนคัมภีร์วิภาษาศาสตร์ สิบ พระอาจารย์ศีลพัฒน์อธิการบดีแห่งอาราม nalanda หรือมหาวิทยาลัย nalanda สอนโยคาจารย์ภูมิศาสตร์และศาสตร์อื่นๆด้วย สิบเอ็ด พระปรัชญาประภาแห่งอาราม nalanda สอนปรัชญาปารมิตาสูตรและอื่นๆ สิบสอง พระตถาคตคุปแห่งอารามในแคว้นหิรัญยบรรพตสอนวิภาษาศาสตร์และนยายนุสารศาสตร์ สิบสาม พระกษันติสิงหะแห่งอารามในแคว้นหิรัญยบรรพตสอนวิภาษาศาสตร์และนยายนุสารศาสตร์ สิบสี่ พระสุภูติแห่งอารามในแคว้นธัญญกตกะสอนมูลอภิธรรม สิบห้า พระสุริยะแห่งอารามในแคว้นธัญญกตกะสอนมูลอภิธรรม สิบหก พระโพธิเมคาสวนแห่งอารามในแคว้นกาญจีปุรัมสอนคตศาสตร์ไพบูลย์ สิบเจ็ด พระอภัยทังสดรแห่งอารามในแคว้นกาญจีปุรัม อินเดียภาคใต้สอนคตศาสตร์ไพบูลย์ สิบแปด พระสิงหประภาแห่งอารามในแคว้นวีรเสนะสอนโกศศาสตร์มหายานสัมปริครหศาสตร์ วิทยามาตราสิทธิศาสตร์เป็นต้น สิบเก้า พระสิงหจันทร์แห่งอารามในแคว้นวีรเสนะสอนโกศศาสตร์มหายานสัมปริครหศาสตร์วิทยามาตราสิทธิศาสตร์และ ยี่สิบ อาจารย์ชัยเสนแห่งสำนักลัทธิวันแคว้นมคธสอนอภิธรรมศาสตร์ไวยากรณ์และคัมภีร์ฝ่ายมหายานอีกมากนี่คือรายชื่อของพระสงฆ์อินเดีย ที่ได้สอนทั้งฝ่ายมหายานและเถรวาทแก่พระอาจารย์ Xuan xang พระราชาที่ให้ความอุปถัมภ์ท่านทั้งฝ่ายอินเดียและฝ่ายจีนมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระราชาแห่งแคว้นเกาชางหรือเกาเชียง สอง พระราชาแห่งแคว้นสมารกันหรือสมารกันซึ่งปัจจุบันเป็นเมืองใหญ่ในประเทศอุซเบกิสถาน สาม เยฮูข่านมหาข่านแห่งแคว้นตุคารา สี่ พระราชาแห่งแคว้นกัปปิสะ ห้า พระราชาแห่งแคว้นพามิยันหรือบามิยันในอัฟกานิสถาน หก พระราชาแห่งแคว้นกัสมีหรือแคชเมียร์ในอินเดียภาคเหนือ เจ็ด พระเจ้าอุทิตราชาแคว้นชาลันทร แปด พระเจ้ากุมารราชาหรือพระเจ้าภาสกรวรมันแห่งแคว้นอัสสัมหรือกามรูป เก้า พระเจ้าหันสวันทนะหรือศรีลาทิตแห่งอินเดียภาคเหนือ สิบ พระเจ้าทรุวพัตตะแห่งแคว้นวลพีซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยวลพี สิบเอ็ด พระเจ้าถังไท่จงฮ่องเต้ฮ่องเต้องค์ที่สองแห่งราชวงศ์ถัง สิบสอง พระเจ้าถังเกาจงฮ่องเต้ซึ่งเป็นฮ่องเต้องค์องค์ที่สามแห่งราชวงศ์ถัง พระถังซัมจั๋งยังมีอิทธิพลหรือมีบทบาทในหลายประเทศคือในจีน หนึ่ง มีการตั้งชื่อวัดตามนามของท่านหลายวัดในเมืองจีนเลยทีเดียว สอง มีมหาวิทยาลัยที่ตั้งตามนามของท่านทั้งที่จีนและไต้หวัน สาม เป็นแรงบันดาลใจให้กับพระสงฆ์จีนรุ่นใหม่ที่อยากเดินทางมาแสวงบุญในอินเดียตามรอยของท่าน สี่ เรื่องราวของท่านยังเป็นที่นิยมนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์การ์ตูน ละครเวที การแสดงงิ้วและการละเล่นต่างๆจำนวนมาก ในอินเดีย หนึ่ง เป็นแหล่งอ้างอิงค้นคว้าหลักฐานทางด้านโบราณคดีทางด้านพุทธศาสนาสำหรับนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ สอง เป็นแรงบันดาลใจให้นักโบราณคดีอินเดียรุ่นใหม่ได้ตามสำรวจความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาตามบันทึกของท่าน ในไทย หนึ่ง ท่านเป็นพระสงฆ์จีนรูปแรกที่ระบุนามอาณาจักรทวารวดีของไทยในบันทึกของท่าน สอง ลูกศิษย์ของท่านคือพระมหายานประทีปได้บวชเป็นสามเณรที่อาณาจักรทวารวดีในเมืองไทยแล้วไปบวชเป็นพระภิกษุที่วัดต้าชือเอิน กับพระอาจารย์เสวียนจ้างและเดินทางไปอินเดียสุดท้ายท่านมรณภาพอยู่ที่วัดสารมโนทยานกรุงกุสินาราไม่มีโอกาสได้กลับเมืองจีน สาม เรื่องราวของท่านยังเป็นที่นิยมนำไปแสดงในงานงิ้วในชุมชนชาวจีนในไทยท่านจึงเป็นตัวอย่างให้กับพระสงฆ์รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหินยานหรือมหายานได้รับรู้ว่าการจะสืบทอดดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนานั้นจำเป็นต้องแลกมาด้วยความเพียรพยายามอย่างหนักต้องมีความขยันอดทนมุ่งมั่นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจึงจะสำเร็จในสิ่งที่ต้องการท่านจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับพระสงฆ์รุ่นใหม่มิใช่น้อยรวมทั้งอาตมาด้วย หลังจากฟังเรื่องราวของท่านแล้วจะนำพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันว่าเป็นอย่างไรบ้างอาคารอนุสรณ์สถานพระถังซัมจั๋งนั้นเป็นอาคารชั้นเดียวออกแบบเป็นศิลปะแบบจีนสมัยราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์หมิงเราก็เดินขึ้นบันไดซึ่งก็ปูด้วยหินทรายแดงเพื่อความคงทนแข็งแรงบริเวณด้านหน้านั้นก็จะมีภาษาจีนปิดไว้ที่เสาทั้งสี่เสาหลังจากที่เราเข้ามาชมด้านในนั้นก็จะมีนิทรรศการการเดินทางของท่านอย่างภาพแรกนี้ก็เป็นภาพที่ท่านกำลังข้ามประตูเหล็กมุ่งหน้าเข้าสู่อินเดียต้องผ่านเส้นทางที่ค่อนข้างยากลำบากมากเพราะการข้ามภูเขาและลำธารนั้นมีแค่สะพานเล็กๆเป็นที่ข้ามเท่านั้นภาพต่อมานี้ก็จะเป็นภาพแผนที่การเดินทางของท่านเผยให้เราได้เห็นเส้นทางการเดินทางของท่านอย่างละเอียดรวมระยะทาง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ภาพต่อมานี้ก็เป็นโบราณสถานในประเทศอินเดียเกือบทั้งหมดนั้นนักโบราณคดีคืออเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมนั้นสำรวจตามบันทึกของท่านเกือบทั้งสิ้นจึงได้เห็นร่องรอยและมีการขุดค้นขุดแต่งทางด้านโบราณคดีนิทรรศการต่อมานี้ก็จะเป็นภาพของนักโบราณคดีชาวอังกฤษที่เดินตามบันทึกของท่านและสำรวจโบราณสถานทางด้านพุทธศาสนาในอินเดียภาพต่อมานี้ก็เป็นแผนที่เอเชียเผยให้เห็นเส้นทางการเดินทางของท่านเหมือนกันจากนั้นก็เป็นภาพที่แกะสลักลงในแผ่นทองแดงเป็นเรื่องราวที่ท่านเดินทางมาศึกษาในมหาวิทยาลัย nalanda ได้ชมได้เห็นสถานที่สำคัญทางด้านพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากได้ศึกษากับครูบาอาจารย์ทั้งในจีนและในอินเดียหลายท่านเลยทีเดียวภาพนี้ก็เป็นภาพที่พระถังซัมจั๋งยืนอยู่เคียงข้างจักรพรรดิถังไท่จงฮ่องเต้ ฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ถัง ความจริงก็มีพระสงฆ์จีนเดินทางมาศึกษาที่อินเดียเป็นจำนวนหลายร้อยรูปเลยทีเดียว แต่ว่าที่จะยิ่งใหญ่และได้รับความอุปถัมภ์จากพระราชาทั้งสองประเทศคือจีนและอินเดียอย่างพระถังซัมจั๋งนั้นก็มีไม่มากพระถังซัมจั๋งนั้นอยู่อินเดียก็ได้รับความอุปถัมภ์จากพระเจ้าหันสวันธนะเป็นอย่างดียิ่ง ถึงขนาดอาราธนาอ้อนวอนอย่าได้เดินทางกลับสู่จีนจะถวายความอุปถัมภ์ตลอดชีวิต แต่ท่านก็ยังมุ่งมั่นที่จะเดินทางกลับ เมื่อกลับไปแล้วก็ได้รับความอุปถัมภ์จากพระจักรพรรดิถังไท่จงฮ่องเต้และพระจักรพรรดิถังเกาจงซึ่งเป็นพระโอรสด้วย ส่วนภาพนี้ก็เป็นป้ายแกะสลักบรรจุของมีค่านั้นก็คือพระอัฐิธาตุของพระถังซัมจั๋งประดิษฐานไว้ที่นี่ และก็จะมีรูปเหมือนของท่านทาด้วยสีดำประดิษฐานอยู่ที่นี่ ความสูงก็ประมาณเมตรเศษ บนเพดานนั้นก็จะวาดภาพลวดลายที่นำมาจากถ้ำอชันตาและก็มีภาพวาดการเดินทางของท่านที่เดินทางไปทั่วทั้งชมพูทวีป นี้ก็เป็นรูปเหมือนของท่านที่ทำจากทองสำริดแต่ว่าทาสีดำทับก็นำมาประดิษฐานไว้ภายในอนุสรณ์สถานของท่านแห่งนี้ หลายปีที่ผ่านมานั้นก็มีคณะสงฆ์จากประเทศจีนได้เดินทางมาสักการะที่อนุสรณ์สถานพระถังซัมจั๋งแห่งนี้ติดต่อกันหลายปีเป็นกลุ่มเป็นคณะติดต่อกันหลายกลุ่มเลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทที่พระถังซัมจั๋งเขียนบันทึกใส่ที่รอยพระพุทธบาทด้วยก็นำมาประดิษฐานไว้ที่อนุสรณ์สถานแห่งนี้ด้วย นี่คือเรื่องราวของพระถังซัมจั๋งหรือพระอาจารย์ Xuan xang พระมหาเถระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มีบทบาททั้งในจีนและประเทศอินเดียนำมาเสนอทุกท่านในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร